ช่วงต่อไปเป็นช่วงที่ตื่นเต้นอีกหนึ่งช่วงนะครับเป็นช่วงเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ว่าวันนี้ธุรกิจนี้เราเริ่มต้นอย่างไรธุรกิจนี้เรารับรายได้อย่างไรใน The Star Richie นะท่านจะได้รับฟังจากวิทยากรหนุ่มสุดหล่อของเรานะซึ่งท่านเองมาจากสายเขาเรียกว่าจากอาชีพงานประจำครับ20 ปีไม่ตอบโจทย์นะแต่ท่านมองเห็นโอกาสทางธุรกิจนะและวันนี้ครับธุรกิจเครือข่ายที่ เรียกว่า The Star Richie ก็สามารถ สร้างโอกาสให้ท่านและก็เปลี่ยนแปลงความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับ 20 วันท่านสามารถเริ่มพิชิตคุณวุฒิ Platinum Star ครับนะในเรื่องของ Star Marketing ขอเชิญทุกท่านกดหัวใจรัวๆต้อนรับโค้ชสวนของเราครับ Platinum Star ธนฤทธิ์นิติทัศนาเกียรติครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เชษฐ์นะครับ แล้วก็สวัสดี นักธุรกิจ The Star Richie ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทั้งคนใหม่นะครับ ที่เข้ามาฟังวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก่อนอื่นก็ขอทำกิจการนะครับ ประจำวันก่อนนะครับ กระดิ่งเรียกทรัพย์นะครับ วันนี้ผมมากับทรัพย์สินนะครับ ที่มหาศาลนะที่จะมาแบ่งปันทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้นะครับ เพราะว่าเสียงกระดิ่งนี่มันเป็นเสียงกระดิ่งนำโชคครับ ได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับ คุณจะมีโชคลาภนะครับ โอเค ก่อนอื่นขอแชร์หน้าจอก่อนละกัน เห็นภาพชัดเจนนะครับ ภาพชัดเจนนะครับ พี่เชษฐ์ครับ ทุกคนครับผม
ครับผม ครับผมเชิญครับ
โอเคก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมชื่อธนฤทธิ์นะครับ นิติทัศนาเกียรติครับ ชื่อเล่นส่วนนะครับ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งครับ Platinum Star ของบริษัท The Star Richie นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เปิดโอกาสนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ในชีวิตของผมเลยนะครับ ก็คือโค้ชดินนี่รินยรัตน์โชติมยุราพันธ์ครับ กดหัวใจแล้วก็ลูกไฟรัวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้เปิดโอกาสให้กับเราหน่อยนะครับ แล้วก็ของทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ครับสิ่งที่ผมมั่นใจนะครับ ที่จะทำให้ทุกๆท่านในห้องนี้นะครับ ได้รับประสบการณ์ใหม่นะครับ ได้รับความสำเร็จที่มั่นคง ที่นี่ครับมีจุดเด่นนะครับ 8 องค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารดร.กิติศักดิ์วงศ์ทิพย์พันธ์นะครับ มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในด้านธุรกิจ network มามากกว่า 33 ปีนะครับ สร้างรายได้มากกว่า 7 ล้านบาทต่อเดือนนะครับ มี100 ล้านใน 2 ปี แล้วก็ สร้างมนุษย์เงินล้านนะครับ เดือนละล้านนะครับ มากกว่า 24 คนนะครับ ติดตัวนะครับ เป็นไงครับ ผู้บริหารของเราสุดยอดไหม และที่สำคัญครับ บริษัทของ The Star Richie ครับ เปิดด้วยต้นทุนนะครับ ไม่มีหนี้แม้แต่บาทเดียวนะครับ มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง นะครับ เป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลและก็ระดับโลกครับ นี่คือความมั่นคงนะครับเป็นจุดเด่นของ The Star Richie เลยนะครับ 3นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ มีแนวโน้มนะครับ บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในยุคปัจจุบันและอนาคต ในเรื่องของการดูแลสุขภาพลดไขมัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นตลาดที่กว้างมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ 4 ครับ ที่นี่ครับมีระบบนะครับ ระบบที่จะรองรับนะครับนักธุรกิจทุกๆคนเลยครับ ต่างคนต่างประสบการณ์ต่างความสามารถ แต่ถ้าคุณมาใช้ระบบที่ The Star Richie คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเหมือนรุ่นพี่ที่ทำมาก่อน ได้เหมือนกันครับ และที่สำคัญนะครับข้อ 5 ครับ แผนรายได้ แผนรายได้ครับที่นี่ครับพูดง่ายนะครับทำง่ายนะครับ จ่ายเร็วจ่ายเยอะจ่ายนานจ่ายระยะยาวนะครับ สามารถไปถึง 10 ล้านบาทต่อเดือนได้แน่นอน และที่สำคัญแนวโน้มครับ Product ที่นี่ครับบอกไว้เลยว่ามีแนวโน้มมียอดขายมากกว่าหมื่นล้านแน่ๆ ยังไงก็ไปถึงครับ จังหวะเวลานะครับ เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็จังหวะเวลาที่ดีมากๆ เพราะตอนนี้นักธุรกิจ The Star Richie เนี่ยมีแค่ 16,000 กว่ารหัส เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่านักธุรกิจใน Network Marketing ตอนนี้นะในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 12 ล้านคน เราแค่หมื่นกว่าเองนะหมื่นต้นๆเอง และเป็นจังหวะที่ดีมากๆครับ บริษัทเพิ่งเปิดนะบริษัทเพิ่งเปิดได้ 6 เดือนเอง นะครับนักธุรกิจยังน้อยๆตลาดยังกว้างๆนะครับ ตลาดยังกว้างถนนยังโล่งๆเลย คุณสามารถที่จะเข้ามาหยิบฉวยโอกาสนี้ แล้วก็สามารถจะติดลมบนในระยะเวลาแค่ 1 ปีเท่านั้น ผมมั่นใจนะ และที่สำคัญครับที่นี่มีทีมครับ ทีมสโมสรสปาร์ตันที่จะคอยสนับสนุนนักธุรกิจทุกคนให้ประสบความสำเร็จ และนี่ก็คือจุดเด่นนะ 8 องค์ประกอบที่ The Star Richie มีครับ แล้ววันนี้ครับผมอยากจะบอกว่า รายได้ของนักธุรกิจ The Star Richie เนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราเป็นผู้บริโภคครับ เพื่อเป็นนักธุรกิจ และประชาสัมพันธ์ธุรกิจครับ เป็นแค่นี้แหละครับ รายได้เกิดจากแค่นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับผมอยากจะบอกว่า ที่นี่ครับทุกคนก็ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกครับ คุณสามารถเข้ามาลองถูกได้เลยนะ แค่ทำ3เริ่มต้นตรงนี้ แน่นอนครับ การเริ่มต้นของเรา การที่คุณจะมารับรายได้ใน The Star Richie ก็คุณจะอยู่เฉยจะมาเอาไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมาเป็นนักธุรกิจ ก่อนครับ หรือสมัคร เป็นแพ็กเกจนักธุรกิจครับนะก็คือแพ็คที่คุ้มค่าที่สุดก็คือ Gold Star ครับ จัดเวลาเข้าเรียนรู้ระบบครับ เพื่อส่งต่อนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพื่อส่งต่อครับ ถ้าบริษัทไหนไม่มีระบบขับเคลื่อนคุณจะสามารถสร้างองค์กรได้ระดับน้อยมาก และก็ไม่มีความสำเร็จแบบยั่งยืนและมั่นคงครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณใช้ระบบของ The Star Richie มันจะทำให้คุณสร้างองค์กรได้ขนาดใหญ่แล้วก็ผ่อนแรงคุณไปตลอดชีวิตครับผมและที่สำคัญข้อ 3 ครับ ประชาสัมพันธ์ครับค้นหาคนเอาจริงนะครับ คนที่เราอยากจะให้โอกาส หมายถึงว่าเราโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานี่ไปแบ่งปันให้กับซ้าย3คนขวา3คน เท่านั้นครับ และวันนี้ครับผมอยากจะบอกว่าเราทำงานเนี่ยบอกว่าง่ายมาก คุณทำได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ จุดเด่นของ The Star Richie ก็คือออนไลน์ คุณสามารถทำที่ไหนก็ได้ เวลาชนกันปุ๊บคุณสามารถเปิดกลุ่มคุยกันผ่านระบบไลน์ผ่านระบบซูมได้เลย นี่คือจุดเด่นครับ เหมือนในห้องนี้ครับ 222 ท่าน นะถ้าเกิดให้ทุกคนนี่พิมพ์ชื่อจังหวัดมาเนี่ยผมว่ามันก็จะนานเนาะนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าออนไลน์เนี่ยคุณสามารถเข้าถึงพวกเรา 222 คนภายใน 1 ชั่วโมงได้ นี่ครับจุดเด่นของออนไลน์ผมจะบอกให้พี่ๆทุกท่านทราบนะ และที่สำคัญ วันนี้ครับ คนออนไลน์มาแล้วไปไหนนะครับ ส่วนใหญ่นี่เราไม่รู้วิธีการพัฒนาและรักษาเนาะแต่ The Star Richie เนี่ยควบคุมหมดแล้วครับ เพราะเรามีเราเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านผลิตภัณฑ์นะครับ ด้าน mindset แล้วก็วิธีการสร้างรายได้นะครับนะเรามีระบบครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่นี่ครับเราสามารถที่จะพัฒนานะครับผู้นำในองค์กรของเราได้เลยนะครับ โดยใช้ระบบของ The Star Richie ขับเคลื่อน เป็นการผ่อนแรงให้คุณไปตลอดชีวิตและตลอดไปนายกตัวอย่างคุณเป็นข้าราชการเนาะสมมุติคุณเป็นข้าราชการต้องไปทำงานตั้งแต่นะ7:30นะครับไปเข้างาน8 โมงมาเลิกอีกที4 โมงเย็นแล้วเราสปอนเซอร์คนที่ไม่รู้เขาไม่ได้เป็นข้าราชการเหมือนเรานะเขามีเวลานะแต่เราไม่มีเวลาไปสอน เพราะฉะนั้น ให้ระบบ The Star Richie ครับนะเป็นคน training นะครับคนของเราดีไหมครับแบบนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบนี้ผ่อนแรงยังครับอันนี้คือจุดเด่นนะครับที่ผมอยากจะบอก และคนที่มา training ก็ไม่ใช่คนที่กะโหลกกะลาปลากระป๋องจากไหนนะครับ ก็เป็นคนที่มีความสำเร็จในธุรกิจ network มามากกว่า 33 ปีนะมากกว่า 20 ปีนะครับ เอาง่ายๆว่าสุดยอดอยู่แล้วครับนะคือคนบุคคลเหล่านี้จับรายได้หลักล้านต่อเดือนมาแล้วนะครับ ในธุรกิจ network marketing เราไม่ต้องไปนั่งเทียนสอนกันเองครับนะมาทำสำเร็จทีเดียวเลยจบเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับ แผนการตลาดที่นี่บอกเลยว่าเป็นแผนการตลาด Binary 4.0 นะครับ สามารถทำออนไลน์ได้ และแผนการตลาดที่นี่ทำง่ายมากนะ ด้วยแผนการตลาดที่ดร.กิตศักดิ์วงศ์ทิพันธ์เนี่ยเคยสร้างรายได้มาแล้วนะ7ล้านบาทต่อเดือนจะไปถึง10ล้านแล้วแต่ว่าบริษัทนั้นปิดตัวก่อนนะมันก็เลยคาใจครับนะนี่เป็นสิ่งที่นะครับนะผู้บริหารของเราคาใจมาก ก็เลยตัดสินใจเปิด The Strategy เองซะเลยนะครับ เพื่อจะให้นักธุรกิจทุกคนนะที่มาใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า The Strategy เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะครับ รายได้ที่มั่นคง อิสรภาพในการใช้ชีวิต บอกเลยว่าผู้บริหารของเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์แบบนี้เลยนะครับนะ7ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยมันน้อยไป นะท่านบอกว่าถ้าเป็น The Strategy คุณสามารถที่จะไปถึง 10 ล้านบาทต่อเดือนได้แน่นอนนะครับ ด้วยองค์ประกอบและแนวโน้มในสินค้าของเรา แล้ววันนี้ครับ การที่เราจะทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับนะดร.กิตศักดิ์วงศ์ทิพย์พันธ์ก็บอกว่าวันนี้ถ้าคุณทำตามระบบที่พวกเรามี นะ คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ไม่ต้องแตกแถวใช้ระบบขับเคลื่อนเลย ตำแหน่งแรกก็คือคุณโฟกัสเป็นซูเปอร์สตาร์ครับ นะไซส์3 กับ 3ไม่มีระยะเวลากำหนดครับ คุณจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์พอคุณกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยแล้วทุกคนสามารถที่จะก๊อปปี้เลียนแบบคุณได้ คุณสามารถที่จะรับรายได้ทุกช่องทางของแผนการตลาด และไปถึงเดือนละ10 ล้านได้แน่นอนครับ แล้ววันนี้ครับ ทางเข้าที่นี่บอกไว้เลยว่าเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับในปีนี้เนี่ยครับสมัครฟรีสายสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาบัญชีธนาคาร นะสิ่งที่คุณจะได้จากการที่คุณสมัครฟรีเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่นะ คุณได้ส่วนลดในการซื้อผลิตภัณฑ์ครับ The Star Richie ไปทดลองใช้ก่อนในราคาสมาชิก เห็นไหมครับสุดยอดไหม กด 88 รัวๆหน่อยครับคุณไม่ต้องส่ง เรียกว่าไม่ส่งบัตรประชาชนให้กับคนที่แนะนำคุณก็ได้นะเขาจะมีลิงก์ให้คุณคีย์สมัครเองได้เลยนะครับถ้าคุณกังวลในเรื่องของการส่งบัตรประชาชนนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ แล้ววันนี้ครับผมอยากจะบอกว่า แผนที่นี่นะคุยง่ายมากนะครับมี3ข้อแค่นี้แหละนะครับก็คือข้อแรกก็คือโบนัสค่าแนะนำครับจ่ายสูงสุดที่ 90% นะแล้วก็โบนัสค่าบริหารทีมครับ 30% แล้วก็ matching โบนัสครับหรือว่าลิขสิทธิ์การสร้างผู้นำจ่ายถึง 60% ครับ เรามาดูกันครับว่าการที่เราจะเริ่มต้นในธุรกิจ The Star Richie เนี่ยคุณจะต้องบริโภคแพ็กเกจอะไรบ้าง มี3แพ็กเกจเท่านั้นครับง่ายๆนะแพ็กเกจแรก แพ็กเกจ Star ครับบริโภคสินค้าแค่500 PV ครับ แพ็กเกจ Silver Star ครับ 1,000 PV แล้วก็แพ็กเกจที่คุ้มสุดก็คือ Gold Star ครับ 5,000 PV แล้วมาดูครับโบนัสข้อที่1ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ย บริโภคสินค้ามาเป็นแพ็กเกจของ Star นะครับคุณจะได้รับโบนัสค่าแนะนำเป็นยังไงบ้าง นี่เลยครับถ้าคุณเป็น Star นะครับคุณไปสปอนเซอร์หรือว่าไปแนะนำเพื่อนไว้ให้โอกาสผู้คนมา1คนเขาเรียกว่าคนที่คุณแนะนำตรงเขาเรียกว่า G1 นะครับคุณจะได้ค่าแนะนำจาก PV ที่การบริโภคสินค้าของเขาตลอดชีวิตแล้วก็ตลอดไปเลย 50% 50% ตลอดชีวิตและก็ตลอดไปเลยนะครับมีการบริโภคสินค้าของคนที่คุณแนะนำมา1คนเนี่ยคุณได้ไปตลอดชีวิตเลย เขาเกิดการบริโภคซ้ำคุณก็ได้อีก 50% สุดยอดนะครับ แต่ที่มันสุดยอดกว่านั้น แพ็กเกจของ Silver Star ครับ นอกจากคนที่คุณแนะนำตรงมา1คนแล้วเนี่ยนะครับ คนที่คุณแนะนำมาเขาไปแนะนำต่อครับเขาเรียกว่าเป็น G2 คุณได้อีก 10% ครับเกิดการบริโภคสินค้าของ G2 เราเนี่ยไปตลอดชีวิตคุณก็ได้ 10% จากการบริโภคสินค้าครั้งนี้ตลอดชีวิตครับ และ G2 เราไปแนะนำต่อเป็น G3 นะครับ Silver Star ได้ด้วยครับ3 Generation เลยนะแล้ววันนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณเป็น Gold Star บอกไว้เลยว่าครั้งเดียวจบนะตัดสินใจสำเร็จนะแล้วคุณก็จะสำเร็จ <laughs> แค่สมัครแค่ลงมือทำให้สำเร็จนะถ้าคุณตัดสินใจสำเร็จเนี่ยคุณสามารถสำเร็จได้เลยคุณเป็น Gold Star ครับ นะคุณแนะนำนะครับ G1 มานี่แนะนำตรงมา1คน G1 ไปแนะนำต่อเป็น G2 G2 แนะนำต่อเป็น G3 G3 แนะนำต่อเป็น G4 G4 แนะนำต่อเป็น G5 ทั้งหมดนะครับ G1 G2 G3 G4 G5 เกิดการบริโภคสินค้า ทุกครั้ง PV 1 PV ที่เกิดขึ้น เริ่มต้นที่ 1 PV ที่เกิดขึ้น คุณจะได้รับนะครับ 50% 10 10 10 10 ตลอดชีวิตและก็ตลอดไปครับ สุดยอดไหมแบบนี้นะและ PV ตรงนี้สามารถสะสมขึ้นตำแหน่งไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายแล้วทุกคนจะกลายเป็น Gold Star ครับ แต่ถ้าคุณเป็น Gold Star เข้ามาเลย คุณจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มต้น มันจะเป็นกฎแรงดึงดูดครับ ได้เร็วได้ไวได้เยอะนะได้นานได้ไปตลอดชีวิตนะแล้ววันนี้ลองมาดูครับ ถ้าคุณโฟกัสคุณวุฒิ ซ้าย3ขวา3จะไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับ ถ้าคุณทำได้ คุณก็รับแบบนี้ครับ6คนเป็นคนที่เราแนะนำมานะครับนะ ไม่มีระยะเวลากำหนดนะ คุณได้ไปแล้วอันนี้คุณได้แน่ๆ 50% แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น Star คุณจะได้แค่6คนนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็น Silver นะครับ6คนนี้เป็นแนะนำต่อนะ เป็นชั้นหลานชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนได้3ชั้นนี้ครับ G1 G2 G3 Silver ได้หมดครับ3ชั้นนี้ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็น Gold Star ครับโอ้ยทำเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันเลยนะเหนื่อยเหมือนกันออกแรงเท่ากันแนะนำคน6คนเหมือนกัน คุณจะได้ G4 และ G5 ด้วยครับ ถ้าทุกคนเป็น Gold Star ครับ แน่นอนครับ จากโบนัสแค่ข้อนี้ข้อเดียวนะครับ เขาจ่ายให้เราแบบ roll up เลย G5 ไปแนะนำต่อเป็น G6 G7 G8 G9 G10 เนี่ยยังไงยังไง roll up มาให้คุณเต็ม 5 ชั้นอยู่ดี สรุปแล้วนะ ถ้าคุณมี 5 ชั้นแบบนี้ คุณจะได้รายได้อยู่ที่ประมาณ4 ล้าน 6ครับ แนะนำคนไปแค่ 6 คนเป็น Gold Star คุณสามารถมีรายได้ตั้ง4 ล้าน 6 แสนบาท เฉลี่ยแล้วนับ 6 4 24 6 5 36 6 36 6 7 12คุณแนะนำ6คนตกคนละ700,000 บาท คุ้มไหมครับแบบนี้ นะใครคิดว่าคุ้มพิมพ์คำว่าคุ้มให้ผมหน่อย ตกคนละ700,000 บาทค่าแนะนำ สุดยอดไหมครับแบบนี้ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ สุดยอดมากครับนะหัวใจรัวๆนะ หัวใจรัวๆให้กับโปรโมชั่นหรือว่าเป็น กดหัวใจรัวๆให้กับแผน Fast Start ข้อนี้นะครับ แค่นี้ข้อนี้ก็รวยแล้วนะตัวสายงานครั้งเดียวก็รวยนะแนะนำแค่คนคนเดียวเนี่ยสายงานนี่ร้อยลงไปนี่ก็สามารถรวยได้นะครับ นะและที่สำคัญนะครับ โบนัสข้อที่2โบนัสข้อนี้บอกไว้เลยว่าเป็นโบนัสที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้รายวันถึง 40,000 บาทต่อวันเลย แล้วก็ทำโคตรง่าย ผมบอกว่าทำโคตรง่าย เพราะที่นี่ครับในการ ขยายสายงานเนี่ยแค่2สายงานแค่นั้นเอง ซ้ายและขวาครับ ตัวเราเองแนะนำซ้าย1ขวา1นะครับเราวางลงไปเลยซ้าย1ติดตัวได้แค่นี้ครับ ที่เหลือครับนะองค์กรเติบโตลงไปข้างล่างจะเกิดจากฝีมือใครก็ตาม คุณจะรับรายได้ข้อนี้ ไปตลอดชีวิตและก็ตลอดไปครับเกิดซ้ายเกิดขวานะ PV เกิดขึ้น balance ทันทีครับ 30% นะเกิดซ้ายเกิดขวาครับ PV balance 30% 30% 30% สูงสุดที่ 40,000 บาทต่อวันนะครับในแพ็กเกจของ Gold Star Silver ได้ 30,000 บาทต่อวันครับ Star ได้ 20,000 บาทต่อวันทำไมถึงต้องมี maximum ในรายได้ข้อนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าบริษัทจ่ายซ้ำซ้อนครับเพราะเป็นแผน binary เนาะคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ทุกคนได้หมดครับ ก็เลยมีเพดานการจ่ายผลตอบแทนไม่งั้นเนี่ยบริษัทอยู่ไม่ได้มัน overpay แต่ 40,000 บาทต่อวันบริษัทไม่ได้ overpay ครับ จ่ายได้ครับเดือนละ1.2 ล้านต่อ1รหัสครับ สุดยอดมากเลยครับแผนการตลาดข้อนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณไม่ต้องทำงานคนเดียวครับคุณแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งทุกคนแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งขยายลงไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนเกิดรายได้ตามระยะเวลาตามจำนวนองค์กรที่เกิดขึ้นที่ขยายขึ้นในทุกๆวัน จนสุดท้ายแล้วคุณจะมีรายได้วันละ 40,000 บาทต่อวันทุกคนครับก็เดือนละ1.2 ล้านครับ สุดยอดนะครับแบบนี้ไม่ต้องทำงานคนเดียวครับนะแล้วมันเป็นการผ่อนแรงคุณด้วยนะเห็นไหมครับ ข้อนี้จ่ายลึกไม่จำกัดชั้นครับคำนวณทุกวันจ่ายทุก5วันครับ สุดยอดครับได้เร็วนะครับหนึ่งคือได้เร็วนะเพราะว่าโอนจ่ายทุก5วันนะได้เร็วครับสองคือได้นานครับ ได้นานคืออะไรเพราะก็คือได้ตลอดไปอ่ะแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับเห็นไหม ข้อนี้สุดยอดมากนะครับแล้วหัวใจรัวๆให้กับแผนการตลาดเดอะสตาร์ริชี่หน่อยนะครับ แล้ววันนี้ครับ การที่คุณแนะนำเพื่อนมานะครับแล้วก็ชวนเขาเข้าระบบนะให้ระบบขับเคลื่อนทำให้เขาประสบความสำเร็จไปกับเรา แน่นอนครับ คุณก็จะแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเกิดขึ้นนะผมยกตัวอย่างกับพี่แนะนำผมมาแล้วกันผมอยู่ฝั่งขวาพี่ ผมก็ทำตามระบบทำตามที่พี่แนะนำเลยครับ3เริ่มต้นใช้3ขวา3ผมก็จะมีซ้ายมีขวานะครับในเดือนนั้นผมมีรายได้ 15,000ในเดือนนั้นผมมีรายได้ 15,000จากการที่พี่แนะนำผมมาแล้วพาผมเข้าระบบแล้วทำให้ผมทำงานเป็นเนี่ยผมก็เกิดรายได้พี่จะได้ค่าลิขสิทธิ์นะครับ 20% จากการที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ เห็นไหม ผมมี 15,000 พี่ได้ 3,000 ครับ และผมมีรายได้จากค่าบริหารทีมกี่บาทก็ตาม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายวันที่ผมมีรายได้วันละ 40,000 บาท พี่รับแบบนี้กับผม 20% ไปตลอดชีวิตครับ หัวใจรัวๆหน่อยครับหัวใจรัวๆหน่อยข้อนี้สุดยอดมาก และที่สำคัญคุณไม่ได้แค่คนเดียวนะ คุณได้ลึกลงไปถึง3ชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลน จ่ายแบบนี้ครับยกตัวอย่างเลยนะครับคุณแนะนำ G1 มา6คน 6 คนในเดือนนั้นมีรายได้ 15,000 ผ่านไป1 ปี 6 คนที่เราแนะนำมามีเดือนละ 15,000 เป็นไปได้ไหมครับ เพราะปัจจุบันแล้วผมมีรายได้เดือนละ 4-5 หมื่นแล้วนะ แค่2 เดือนนะ แต่ผมให้โอกาสพี่1 ปีแล้วกัน1 ปีคนที่เราแนะนำตรงมา6 คนเนี่ย 15,000 บาทต่อเดือนเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แน่นอน 1,000,000%ด้วยนะอาจจะมีเยอะกว่านั้นแต่ผมเอาตัวอย่างแค่แบบง่ายๆกรอบกรุบกริบกรุบกริบมาให้ พี่ได้ด้วย 20% ครับ 18,000 ครับ แล้ว G1 พี่เนี่ยเป็นแนะนำต่อจะกลายเป็น G2 เลย G2 พี่ประมาณ36 คน เป็นไปได้ครับผ่านไป1 ปีเขามีรายได้คนละ 15,000 โอ้โหเป็นไปได้แน่นอนพี่ได้ด้วย 20% ครับ 108,000 บาทครับ G2 ไม่แนะนำต่อเป็น G3 ทำตามระบบ เขาก็จะเกิด G3 นะเราก็จะเกิด G3 เกิดขึ้น216 คนครับ216 คนใน1 ปีเป็นไปได้ไหมครับเขามีรายได้เดือนละ 15,000 อุ้ยกรุบกริบมากเลยครับเป็นไปได้ 1,000,000% ด้วย ดีไม่ดีเขาอาจจะมีรายได้เป็นวันละ 15,000 เลยก็ได้แต่จริงๆแล้วเอาเป็นเดือนเลยเดือนละ 15,000 พอ นับ 20% ของ216 คนพี่จะได้ 648,000 บาทครับ หัวใจรัวๆให้โบนัสข้อนี้หน่อยเพราะยังไง3ชั้นนี้ G1 G2 G3 พี่ได้เต็มแม็กอยู่แล้ว จาก Fast Start พี่5ชั้นอันนี้3ชั้นเพราะอะไรเพราะที่นี่ roll up ให้ครับ สุดๆไปเลยนะครับสุดๆไปเลย roll up ให้ครับ แสดงว่า ถ้าเกิดพี่แนะนำเกิน6คน พี่สามารถมีรายได้มากกว่า 700,000 บาทต่อเดือนครับ ผ่านไป1ปีพี่มีรายได้เข้ามาแบบนี้เดือนละ 700,000 700,000 700,000 เนี่ยชีวิตเปลี่ยนหรือยังครับ ประหยัดประหยัดหน่อยนะใช้เดือนละ 200,000 เก็บเดือนละ 540,000 ก็ได้อยู่นะ จริงไหม ใช้เดือนละ 200,000 เก็บเดือนละ 570,000 ผมก็ว่าชีวิตพี่เปลี่ยนแล้วนะ ต้องหัวใจรัวครับในเวลา1ปีถ้าเกิดพี่มีรายได้แบบนี้ชีวิตพี่เปลี่ยนแน่นอน แล้ววันนี้ถ้าเกิดพี่ได้แบบนี้พี่อยากไปส่งต่อโอกาสแบบนี้ให้กับผู้คนไหมครับให้กับสังคมไหมที่กำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่เขาไม่รู้อ่ะ นะพี่ได้บุญด้วยนะครับได้บุญด้วยนะได้เงินด้วยได้ความสุขด้วยนี่สุดยอดของแผนการตลาดข้อแมทชิ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น10 ล้านต่อเดือนทำไมจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้นะครับ เรามองเห็นภาพความสำเร็จของเราแล้วอะ เรารีบทำรีบเสร็จรีบจบครับ ใครอยากมีรายได้4เดือนจับ2ล้านบ้างครับ ในห้องนี้กด88ไว้หน่อย นะใครอยากมี4เดือนรับ2ล้านบ้าง ถ้าคุณทำตามนี้คุณได้แน่นอน 1,000,000% นี่ครับ เดือนที่1ครับ คุณเป็น Gold Star แนะนำซ้าย3ขวา3เป็น Gold Star คุณจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทครับค่าแนะนำและคุณจะมีค่าบริหารทีมอยู่ที่ 4,500 ในเดือนที่2ครับ6คนนี้นะครับ ไปแนะนำต่อเนี่ยทำก๊อปปี้คุณเลยเป็น36เป็น216เป็น1,296 คน สรุปแล้ว คุณแนะนำแค่6คนครับ เป็น Gold Star คุณสามารถจับรายได้ 2,600,000 บาท จากแค่ 4 เดือนครับ สุดยอดของแผนธุรกิจที่ดร.กิตศักดิ์วงศ์ทิพย์พันธ์นะครับ ออกแบบมาให้นักธุรกิจเดอะสตาร์ริชชี่ทำงานง่ายมาก แล้ววันนี้ครับสรุปแล้วนะครับ การที่คุณจะมาประสบความสำเร็จนะครับ เข้ามารับรายได้สูงสุดทุกช่องทางของเดอะสตาร์ริชชี่โคตรง่ายนะ มีแค่เงินกับสมองนิดนึงพอนะครับ แล้วก็ทำตามระบบนะสมัครครับ เลือกแพ็กเกจที่คุ้มค่าที่สุดคือ Gold Star ครับ จัดเวลาเข้ามาเรียนรู้แบบนี้ครับ8โมงเช้า2ทุ่มแบบนี้เราจะมีเอาง่ายระบบแบบนี้ทุกวัน รองรับนักธุรกิจทุกคนนะครับ ก็ทุกคนก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ครับ เอาโอกาสดีที่สุดในชีวิตของเราไปส่งต่อนะ ให้กับคนที่มีเป้าหมายมีความฝันเหมือนกับเรา แค่ซ้าย3คนขวา3คนครับทำแค่นี้ถ้าคุณทำได้ คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ The Star Richie ได้เลย แล้ววันนี้ครับ The Star Richie บอกเลยว่าแพ็กเกจบอกอู้ง่าย หลักพัน500 PV 3,900 ถ้าคุณพอใจใน 20,000 บาทต่อวัน ค่าบริหารทีมก็เป็นแพ็กเกจนี้ไปตลอดชีวิตก็ได้ครับ แต่คุณจะได้รับค่าแนะนำแค่1ชั้นนะ ต้องยอมรับนะครับ เอาง่ายว่ามองผ่านไปเลยนะครับ แต่ถ้าคุณเป็น Silver Star อย่างน้อยๆคุณได้3ชั้นน่ะ ค่า Fast Start หรือว่าค่าแนะนำน่ะ และคุณได้ค่าบริหารทีม 30,000 บาทต่อวัน อันนี้ก็ถือว่ากำลังดี 900,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าคุณเป็นแพ็กเกจ Gold Star ครับ 39,000 บาทเท่านั้นเอง ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทุกแพ็กเกจของ The Star Richie เนี่ยคุณได้สินค้าที่บอกว่าสุดยอดของผลิตภัณฑ์ และทุกแพ็กเกจคุณบริโภคสินค้าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าคุณพอใจในรายได้ 20,000 บาทต่อวัน คุณก็เป็นแพ็กเกจนี้ไปตลอดชีวิตก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณอยากได้ 30,000 ก็เป็น Silver Star แต่ถ้าคุณอยากได้รับผลผลิตสูงสุดจาก The Star Richie คุณเป็น Gold Star ครับ เท่านั้นนะ ครั้งเดียวจบ 40,000 บาทต่อวันและรับโบนัสทุกช่องทางแบบ maximum ครับ แล้ววันนี้ครับ โปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับนะ The Star Richie สำหรับนักธุรกิจ The Star Richie ทุกคนเลยนะ เพราะเมื่อคุณสมัครปุ๊บคุณกลายเป็นนักธุรกิจเลย แพ็กเกจนี้เลยครับ ขอนำเสนอเลย Gold Star 5,000 PV ครับ แพ็กเกจนี้มีดีอย่างไรนะครับบอกเลยว่า1ละคุณได้เข้าคอร์สลดไขมันกับนะเบอร์1ของประเทศไทย อาจารย์ณัฐวัฒน์เฉลยจิตที่จะเอาไขมันของคุณออกจากร่างกายนะพอไขมันออกนะน้ำหนักก็ลดนะความอ้วนก็หายหุ่นก็ดีนะครับไขมันออกเบาหวานก็หายมะเร็งก็หายนะความดันก็ไม่มีสุดยอดแล้วครับนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยหุ่นกลับมาสวยมาปังผิวกลับมาใสมาขาวนะแล้วคุณยังได้นะฟรีครับกาแฟฟรีอีก10กล่องมูลค่า 3,900 บาท ของแถม นะครับ และที่สำคัญคุณได้เข้ากลุ่ม VIP กับดร.กิติศักดิ์วงศ์ทิพันธ์ครับ รับคู่มือ1เล่มในการ ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบรวดเร็ว และได้สิทธิพิเศษครับซื้อ1แถม1อะไรก็ได้ นะ1ชิ้นต่อ1เดือนจนถึงสิ้นปี สุดยอดนะครับแพ็กเกจนี้นะถ้าเกิดใครเข้ามาในจังหวะนี้บอกเลยสุดยอดมากและที่สำคัญ คุณสามารถพิชิตทริปท่องเที่ยวฮอกไกโดได้เลยนะในแพ็กเกจของโกสตาร์ของคุณเนี่ยบอกเลยว่าการทำคุณสมบัตินะครับไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับไปติดต่อผู้แนะนำของท่านได้เลยนะครับว่าจะต้องทำยังไงเนาะบอกไว้เลยว่าทำง่าย นะแล้ววันนี้ครับ ที่นี่ครับมี4หุ้นส่วนที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ แน่นอนครับความมั่นคงของบริษัทเนี่ยนะมั่นคงสูงแน่นอนนะผู้บริหารมีประสบการณ์โรงงานมาตรฐานระดับโลก แผนรายได้ครับจ่ายเยอะจ่ายเร็วจ่ายนาน นะและที่สำคัญเรามีทีมสโมสรสปาร์ตันที่จะคอยดูแลนักธุรกิจให้คำแนะนำนะฝึกทักษะงานให้คุณประสบความสำเร็จนะได้แบบทั้งทีม เรามีคู่มือสนับสนุนให้นักธุรกิจทั้งออนไลน์ออฟไลน์ครับ นะแค่คุณใช้ระบบแล้วก็ใช้รอบการประชุมนะโปรโมทคนเข้ารอบประชุมคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จแบบมั่นคงและยั่งยืนและที่สำคัญหุ้นส่วนสุดท้ายก็คือตัวคุณเองครับ วันนี้คุณเจอของดีแล้วเนี่ยคุณเจอระยะเวลาที่ดีมากๆแล้วนะตลาดยังโล่งๆเลยนะเป็นบริษัทเปิดใหม่นะถ้าเปิดนานแล้วก็ไม่น่าทำเนาะเปิดใหม่นี่คุณสามารถที่ติดลมบนได้เลยนะในระยะเวลาแค่1ปีเพียงแค่คุณมีความฝันครับมีเป้าหมายในชีวิตที่อยากประสบความสำเร็จ ใช้ระบบ System 3 4 5 ของ The Strategy 100% ทำงานจริงจังครับไม่เกิน 3-5 ปีครับคุณสามารถมี Passive Income เดือนละ 1-10 ล้านบาทต่อเดือน ง่าย แล้ววันนี้ครับ นะ รุ่นพี่ที่ทำมาก่อนเนี่ยได้รับรางวัลเนี่ยบอกไว้เลยว่าถ้าคุณมาอยู่ในเดอะสตาร์ริชชี่คุณจะได้รับ3รางวัลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลเงินสดรางวัลเกียรติยศหรือว่าทริปท่องเที่ยวทั่วโลกครับ นะวันนี้มีรุ่นพี่นะครับเป็นแบบอย่างให้เราแล้ว นะที่นี่มีคนทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วจับไปได้หลักล้านมาแล้วครับคนแรกก็คืออาจารย์ณัฐวัฒน์ เฉลยจิต120 วันแต่หลักล้านตอนนี้ก็ปาเข้าไป2 ล้านแล้วนะครับภายใน6 เดือน และก็ไม่ใช่มีคนเดียวครับก็ทั้งระบบครับนะในทีมของผมเองก็มีรายได้ตก บางคนก็400,000แล้วนะครับอย่างพี่นัทก็แสนกว่าอย่างโกลินี่ก็70,000กว่าผมก็80,000แล้วนะครับนะในเดือนที่2เนี่ยนะตามกันมาติดๆครับเราไม่ได้ทำคนเดียวเราไม่ได้คนเดียวเราได้ทั้งองค์กรได้ทั้งทีมครับนี่คือผมเอาตัวอย่างมาให้ดูแบบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเพียงว่าไม่กี่คนแล้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเงินสด รางวัลเกียรติยศครับคุณจะได้รับการยอมรับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งต่อโอกาสให้คนสำเร็จเขาจะขอบพระคุณคุณมากนะครับนี่ก็คือรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ณัฐวัฒน์คุณพยุงศักดิ์ธินกรนะดร.บุญยฤทธิ์นะแล้วก็เฮียหมูทองเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ต่างคนต่างอาชีพต่างประสบการณ์แต่แค่เกิดทำตามระบบใน The Star Richie ก็สามารถที่จะพิชิตรางวัลต่างๆได้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวนะครับรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนทำให้เราเห็นแล้วว่าแค่ใช้ระบบขับเคลื่อนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันไม่เกี่ยวกับระยะเวลานะครับเพราะว่าใครเริ่มทำก่อนใคร speed เร็วกว่าคนนั้นก็สำเร็จได้เร็วกว่า นี่นะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดนะที่ผมบอกว่า ถ้าคุณทำตามระบบของ The Star Richie นอกจากคุณจะได้3รางวัลแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสดนะครับในเรื่องของตำแหน่งคุณวุฒินะครับหรือในเรื่องของทริปท่องเที่ยว เหนือเหตุผลคือผลลัพธ์ครับคุณจะได้ทั้ง 9F นี่เลยนะครับถ้าเกิดคุณเนี่ยรายได้ยังไม่มั่นคงพอคุณมาเอาที่ The Star Richie ครับ ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพคุณมาเอาที่ The Star Richie ครับ ถ้าวันนี้ครอบครัวคุณยังไม่อบอุ่นครับคุณมามีเงินเยอะๆที่ The Star Richie ครับแล้วก็มีเวลาครอบครัวคุณอบอุ่นแน่นอนครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่มีมรดกส่งต่อลูกหลานคุณมาเอาที่ The Star Richie ครับ และถ้าวันนี้คุณอยากท่องเที่ยวทั่วโลกคุณก็มาท่องเที่ยวที่ The Star Richie ครับ อยากมีชีวิตที่อิสระครับ Passive Income ก็ The Star Richie ให้ได้ครับ แล้ววันนี้ครับต้องการมิตรภาพที่อบอุ่นนะครับครอบครัวของเราครับก็พร้อมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่นักธุรกิจ The Star Richie ทุกคนครับและวันนี้ถ้าคุณอยากได้การยอมรับแน่นอนครับคุณส่งต่อโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับสังคมให้กับผู้คนนะทำให้เขาประสบความสำเร็จคุณสำเร็จเขาสำเร็จนะคุณได้รับการยอมรับแน่นอนและที่สำคัญที่สุดครับ คุณสามารถสร้างแล้วเสร็จครับที่ The Star Richie สำหรับวันนี้ครับ นะผมไม่มีอะไรมากนะผมเจอความโชคดีแล้วนะผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ครับได้รับความโชคดีนะครับกับคำว่า The Star Richie เหมือนผมทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สุดยอดครับกดหัวใจรัวๆให้กับโค้ชสวนของเราครับ Platinum Star ธนาริศนิติทัศนาเกียรติครับ